วันนี้เราจะพามาดูต้นทุเรียนกันนะคะ ถ้าสวนแรกจะเป็นทุเรียนอายุ1ปี7เดือนนะคะ สวนแรกเราจะปลูกเท่ากันกับอายุของไบเกอร์นะคะ แต่ว่าสวนที่2เราจะเพิ่งปลูกเมื่อต้นฝนปีที่แล้วก็อายุประมาณ10เดือนได้นะคะ อันนี้ ลำต้นก็อวบอยู่นะคะ อันนี้อายุ1ปี7เดือน นี่เทียบกับมือก็ นี่อยู่นะคะ ก็ใหญ่อยู่ นี่จะเป็นสวนหนึ่งนะคะ นี่ก็ต้นทุเรียนเหมือนกัน นี่ก็ต้นทุเรียน สวนหนึ่ง ก็มีเงาะ เงาะก็เริ่มโตแล้วเหมือนกัน เงาะ อันนี้เงาะ ก็มีมังคุด มังคุดก็มี มังคุดก็เพิ่งเริ่มปลูก ก็ทุเรียน มีทุเรียนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูสวนที่2ตอนนี้รกมากเพราะว่าหน้าฝน หญ้าจะขึ้นเยอะนะคะ อันนี้ มังคุด ต้นมังคุด ทุเรียนที่เราลงปลูกทั้งหมดก็จะมีตอนนี้มีทั้งหมด35ต้นนะคะ ที่ลงปลูก คิดวางแผนไว้ว่าจะปลูกให้ครบ50ต้นนะคะ แต่ยังมันยังไม่มีที่ลงเท่าไหร่ ต้องเคลียร์ต้นที่มันไม่เจริญเติบโตออก แล้วก็จะปลูกใหม่ แล้วก็ปลูกเพิ่ม ถ้าส่วนที่2เราจะปลูกเป็นแบบต้นคู่นะคะ ส่วนที่2จะปลูกเป็นแบบต้นคู่ ส่วนที่2นี้ปลูกมาประมาณ10เดือน ก็ต้นก็อวบอยู่ ต้นใหญ่ อันนี้ แต่ก่อนตอนแรกปลูกเราจะมุงสแลนให้เขาก่อนนะคะ ตอนนี้คือเริ่มเอาสแลนออกทุกต้นแล้ว เพราะว่าเขาเริ่มอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองแล้วตอนนี้ ต้นนี้จะเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุด ของสวน นี่ลำต้นของเขา ใหญ่มาก อันนี้เพิ่งปลูก10 เดือนเองตัวนี้ ใหญ่มากลำต้น เนี่ยเท่านี้ นะคะ เป็นต้นคู่ส่วนมาก สวนที่สองจะปลูกเป็นต้นคู่ทั้งหมด ก็ปลูกมีต้นอื่นด้วย มีมะเขียบ ส้มโอ มีคนถามมาว่าต้นทุเรียนเป็นยังไงมั่งก็เลยพามาดู เพราะไม่ได้พามาดูนานแล้ว กะว่าตอนแรกจะ ถ่ายตอนครบ2 ปีว่าดูการเจริญเติบโต แต่มีคนถามมาก็เลยมาถ่ายให้ดูค่ะ